สมุนไพร
มันคือเมี่ยงคำ
กินซะ นะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
The กดเรดิโอ
อืม อะไรนะ The กดเรดิโอ คู่แข่ง The Ghost Radio The กดเรดิโอ
มันไง แฟนคลับตัวยงตั้งให้
เหรอ
สนับสนุนโดย จุ้ง
สนับสนุนโดย จุ้งอบเกลือ ตามแม่ปณี
น่าจะ
นะครับ อืมว่าไปทำอีเวนต์อ่ะ หลาย จังหวัดในประเทศไทยอ่ะอืมอืม
เดี๋ยวก่ อนทำอีเวนต์ ไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะเล่าเรื่องอะไรนะห้องน้ำใช่ไหม
อืม
ห้องน้ำ อันนี้มีเรื่องสั้นๆเหมือนกันห้องน้ำ
อืม
ไปทำอีเวนต์ แถวแถวปากเกร็ดอ่ะ
อืม
ห้างเปิด10 โมง แต่เราไปเตรียมของปกติเราเป็นคนไปเช้าอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เราก็ไปนั่นแหละไปถึงประมาณ9 โมง9 โมงครึ่ง
อืม
ชอบไปเช้าอยู่แล้วไง เสร็จแล้วก็คือ จอดรถแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ คือห้างอ่ะมันจะเป็นแบบ ปิดไฟมันไม่เหมือนกับเปิดห้างตอนห้างเปิดอะนะ
อ่าเพราะว่าห้างเขายังไม่เปิด
มันจะแบบ สลัวสลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีลูกค้าเข้ามา
เออสลัวสลัวเสร็จแล้วก็แบบ เข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็ ไม่ได้ไฟเต็มเหมือนเดิมอ่ะก็แบบเหมือนกับข้างนอกอ่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้ตรง ที่ล้างหน้าล้างมืออะ
อืม
มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ถูกป่ะ
อืม
เป็นตัวเซ็นเซอร์เออแล้วก็ไป เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เออแปรงฟัน โน่นนั่นนี่
อืม
เสร็จแล้วก็คือกำลังจะล้างหน้า ล้างล้างล้างหน้าปุ๊บ
อืม
ข้างๆเราอ่ะ เป็นอีกอ่างหนึ่ง
อย่าบอกว่า
เซนเซอร์เหรอ
น้ำมันไหล
เออ
แบบ ปื๊ด
เซ็นเซอร์เสีย เซ็นเซอร์เสีย
ตอนแรกก็คิดว่าเออ
เออ
เออเราคิดในเรื่องที่ดีว่าเซนเซอร์มันเสียว่ะ
เออ เออเออ เฮ้ยเสียเหรอเออ
กำลังแบบล้างหน้าปุ๊บยังไม่ได้แบบโฟมเฟิร์มปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มองปุ๊บเราก็เลยแบบไปอย่างเงี้ยตึ๊ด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 
เอออยากรู้
ก็ดับ
อ่า
ดับแล้วเราก็ลองตรงตรง
ไหลไหม
ตรงตรงๆไหล
อ๋ออืม
อ่ะโอเค อาจเป็นไปได้ว่าเราเดินผ่าน
เออ
แต่ผ่านตั้งนานแล้วนะ
อืม
ก็เลย อ่ะพอล้างหน้าทีมันก็
อืม
ตื้อ ไปอีกทีหนึ่งก็แบบเอ้ย
อืม
ไม่ใช่แล้ว
แล้วเราทำไงเราล้างหน้าอยู่
ก็ ล้าง
จ้วงเลยโอ้โห
เออ แล้วของเขิงก็ต้องใส่
ยันผมเลย ยันหัว
แล้วก็ออกไปก่อนนะเพราะมันมืดอ่ะ
เออ เออ
เออ เหมือนที่เราไปโรงเรียนตอนนั้นนะที่ไปเช้าๆอ่ะ
เออ
เออแล้วก็แบบเออรีบออกมาก่อนเลยอะ แล้วตอนเช้าห้างเปิดทีหนึ่ง พอห้างเปิดเราก็ไม่มีความแบบเรากลัวแล้วใช่ป่ะ เราก็ไปซ้ำที่เดิม
เออเอออยากรู้อยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่า
แบบเฮ้ยลอง ทำท่าเหมือนเมื่อเช้าดูอะ
เออเออเออ
คนก็ไม่มี
อ่า
ไม่มีเสียง จี๊ดเจิดจัด
ก็คือไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
จังหวะเดิมทุกอย่าง
เอาเหรอ
จังหวะเดิมทุกอย่างไม่มีน้ำแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
แล้วลองเหมือนเอามือไปแหย่ไหม
ถ้าแย่ตรงๆก็คือ ไหลเหมือนเดิมใช่
ปกติ
เราก็แบบ
เออเออ
เออนะ
เอออันนี้ไม่
แบบเออ
มันค่อนข้างจะน่ากลัวอันเนี้
แบบ
ยสยองจริงเออ
อะไรที่ไปแบบเช้าเช้าสลัวสลัวเนี่ย
เออไม่มีใคร
แปลก
เออแล้วบอก
ไปเช้า ก่อน แม่บ้านเขาอาจจะมาเปิดแหละแต่คงจะไปไหนก่อนนะ คือประตูมันเปิดประตูห้องน้ำห้างอ่ะ
เขาอาจ เอออืม
ปกติแล้วแบบ ปิดหรือไม่ก็แบบ
เขาอาจ
ของที่ห้างอยู่โน่นนั่นนี่
เขาอาจจะเหงาอะโอ๊ย
หรือไม่ก็เปิดเป็น
มีเพื่อนมาแต่เช้าแล้วขอ
ขอแกล้งหน่อย
ขอแกล้งหน่อยให้รู้ว่าเออเนี่ยฉันเหงานะ เออสงสัย แน่นอนเลย เออ
ว่ากันไปอันนั้นอะ ห้างแถว แจ้งวัฒนะ ใครรู้จักเดี๋ยวมีคอมเมนต์มาแน่เลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ชั้นนั้นชั้นเดียว
อ้าวเหรอ
เออแต่เราเล่าไม่ได้